ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตนะครับผมก็แน่นอนครับวันศุกร์นะตีหนึ่งก็อัปเดตใหญ่นะครับผมกับเกม FC ยี่สิบสี่ นะครับผมนะใน promo ในสัปดาห์นี้ก็เป็น promo นี้เลยครับ Ultimate Dynasty นะครับผมนะคอนเซปต์ก็ประมาณแบบคนในครอบครัวนะครับผมจะเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องอะไรจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับผมนะส่วนนักเตะที่ on pack ณตอนนี้เนี่ยก็คือตามนี้เลยครับผมตามรูปก็จะมีแบบฮาแลนด์แล้วก็น้องฮาแลนด์ฮอยลุนน้องฮอยลุนอย่างนี้ซานี่อะไรอย่างนี้ก็จะลีดเจมกับน้องสาวลีดเจมอะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็มีไอคอนมาด้วยนะครับผมในส่วนของไอคอนก็มีนะครับนี่ครับนี่ไอคอนก็มีแล้วมีสองเวอร์ด้วยนะแบบลาสันสองเวอร์ชันมีตัวดีกับตัวห่วยอะไรอย่างนี้ริวดงริวโดไอพวกนี้เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูในในเกมเดี๋ยวเปิดให้ดูในเกมตัวที่แบบน่าสนใจน่าสนใจหน่อยแต่ตัวส่วนตัวไม่น่าสนใจผมก็ข้ามข้ามไปเลยมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนะอันนี้ก็คือคอนเซปต์คร่าวๆนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปดู SBC กันก่อนนะเดี๋ยวไปดู SBC กันก่อนในวันนี้นะครับผมนะที่อัปเดตมาใหม่ ว่ามีอะไรนะครับผม มา SBC นะครับผมนะก็วันนี้นะครับหลักๆนะครับมีลูก้าเออร์นันเดสนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างแพงเลยราคา สามแสน ครับผมแล้วก็ playstyle ไม่ค่อยดีด้วยได้แค่ไซส์ทองแล้วก็ bruiser ครับผมแต่ข้อดีของมันคือลิงก์เอ็มบัปเป้ได้แบบสวยๆเลยปารีสลีกเอิงแล้วก็ฝรั่งเศสได้สองจุดเลยครับตัวเดียวครับผมส่วนเรื่อง stat เนี่ยก็ถือว่าพอใช้งานแต่ราคาถือว่าแพงถ้าเทียบกับ stat ราคาถือว่าแพงมากๆครับหลักเกือบ สี่แสน ประมาณ สามแสน โดยประมาณครับถือว่าแพงมากๆสำหรับเฮอร์นเดสตัวนี้ผมไม่ค่อยเชียร์ยกเว้นกรณีเดียวเลยคือเอามาลิงก์เอ็มบัปเป้ครับนอกนั้นทางเลือกอื่นเรามีอีกเพียบเลยครับผมนะแล้วก็แถมให้ด้วยแล้วกันสำหรับ SBC ที่เข้ามาวันนี้นะครับผมก็จะมีเอ่ออยู่ไหนฝานี่ครับเปาโลดิบาร่าตัวนี้ก็เป็น พี โอ ที เอ็ม นะของ เซเรีย อา ครับประมาณ แปดหมื่น ตัวนี้ประมาณ แปดหมื่น weak foot สามไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมไม่ค่อยเชียร์มี flair มี playstyle เป็น flair แล้วก็เน้น speed ต้นครับผมตัวนี้ผมว่าผมชอบแบบกรีซมันอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะกรีซมันเป็น finesse shot ไงแต่ถามว่าเออเทียบกับราคาค่าตัวก็ไม่ได้แพงจนเกินไปถ้าอยากใช้จริงๆนะแต่ก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ครับผมแล้วก็ตัวตึงครับผมตัวนี้ผมทำลงทีมเรียบร้อยครับผมแฮร์รี่แม็กไกวเออครับตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่า แพงมากครับตัวละหกหมื่นเลยนะ แต่ส่วนเรื่องของการใช้งานเนี่ยถือว่าพอใช้ได้ ถือว่าพอใช้ได้สำหรับแม็กควายครับผม แต่ว่าราคาถือว่าสูง ถ้าเทียบกับคุณภาพนะในเซนเตอร์แบ็กเกรดประมาณนี้เรามีโอ้มีดีเตาทองมันก็ไปไหนแล้วไหนตอนไหนแล้วเนาะพวกตัวแบบเอ่อโจโกเมส Thunderstruck เบรเม่ Thunderstruck อะไรเงี้ยมีเตาทองเราพวก inform ในพวกนั้นมันสี่ห้าหมื่นแบบขายได้ครับวันนี้หกหมื่นแต่ได้ความเป็นแม็กควายนะเอาจริงแพงครับ ถ้าถ้าจะทำก็คือแบบชอบส่วนตัวหรือว่าเล่นแบบดุกๆอะไรอย่างนี้แบบผมนะ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ SBC ครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของ Objective กันบ้างครับ Objective ในวันนี้ก็มีอัปเดตมานิดหน่อยครับผมก็จะมีอันนี้ครับผมเป็น quest Daniel Maldini ครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวเราต้องมาดูอันนี้กันก่อน อยู่ไหนวะอันนี้ครับ อันนี้คือมันจะแจกมัลดินี่ยืม สอง นัดต่อ หนึ่ง วันนะครับผมนะสองนัดต่อ หนึ่ง วันก็ง่ายๆครับผมคุณก็ไปเล่นโหมดอะไรก็ได้ คุณก็จะได้มัลดินี่ยืม สอง นัดต่อ หนึ่ง วันครับผม แล้วค่อยมาทำ quest นี้ครับ เพราะ quest นี้มันจำเป็นต้องใช้เปาโลมัลดินี่ตัวยืมนั่นแหละครับสองนัดต่อ หนึ่ง วันนั่นแหละ ก็เล่นทั้งหมดต้องยิง สิบ ลูกครับผม ยิง สิบ ลูกในอ่า ไม่ใช่ สิบ ลูกขออภัย สิบ แมตช์ครับ อันนี้ก็จะไล่มาใช่ไหมเป็น สี่ หก สอง สี่ หก แปด สิบ อันนี้ครับผมนะ สิบ แมตช์ครับผม เท่ากับว่าคุณต้องมีคุณต้องทำห้าวันอ่ะ ต้องทำไอ้มัลดินี่ตัวนี้ห้าวันห้าวันครับ ถึงจะได้ สิบ ตัวใช่ไหมเพราะวันละ สอง ตัวครับ ได้ สิบ ตัวแล้วก็ค่อยมาทำอันนี้ทีเดียว หรือจะทำวันละ สอง ตัวก็ได้ครับผมนะ ก็ทำไปยิง สิบ เกม สิบ เกม ยิง สิบ เกมก็ทำไปครับผม และระหว่างทางเนี่ยพอทำครบ สาม เกมเราจะได้มัลดินี่ตัวนี้มัลดินี่ตัวลูกก็ต้องเอามาใส่ quest ด้วยครับ ซึ่งจริงๆก็แพ็คเนี่ยเอาจริงๆเฉยๆมากครับ แต่ว่าคงอยากได้ เอ็ก พี กันนะเนาะ คือเป็น S ไอ Objective ที่ค่อนข้างน่าเบื่อครับ แบบต้องมาคอยตามเก็บตามเช็ดอะไรอย่างนี้ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับสำหรับ Objective ครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมแวะไปดูนักเตะ เดี๋ยวไปเปิดนักเตะให้ดูว่าไอ้ตัวไหนมันแบบเออแบบเออมีความน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ของ promo ใหม่นะ ของ promo ใหม่ ตัวที่ไม่น่าสนใจผมก็จะข้ามไปเลยนะ จะได้มันจะได้ไม่เสียเวลาครับผมนะ โอเค เอ่ออยู่ไหนวะนี่ครับ Ultimate Dynasty อันนี้นี่ โอเค แน่นอนครับ Erling Braut Haaland ครับ ตัวนี้ได้ playstyle เป็น Aerial ด้วยดีกว่าตัวทองเยอะเลยครับ ได้เป็น Aerial นะ แล้วก็เอ่อ Power Header ครับผม Power Header เงิน ตัวนี้ความเร็ว เก้าสิบสาม แม่ง Finishing เก้าสิบเก้า Attack Position เก้าสิบเก้า ไปเรียบร้อยครับ ติอย่างเดียว Weak Foot สาม ครับมงบอลดีมากแข็งแกร่งเร็วคม โอ้โห สุดครับ ตัวนี้สุดนะอ่าแล้วก็ตัวนี้พอใช้ได้ครับ รีดเจมน้องสาวรีดเจมแต่ Agility ต่ำไปหน่อย แต่ว่าด้วยความที่ ห้าสี่ skill move ห้า weak foot สี่ แล้วก็ได้ rapid ทองเป็น play style เนี่ย ก็ถือว่าสวยอยู่มี quick step เงินเนี่ยผมใช้ความเร็วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคล่องมากครับผม ตัวนี้ก็ดีครับเตโอ ตัวนี้ก็ดีครับเตโอแบ็กมาตรฐานแล้วก็ได้ quick step ทองครับลีดเจมเช่นเดียวกันดีมากตัวนี้ได้จ็อกกี้ทองผมว่าดีกว่าวอลเกอร์ทองอีก เพราะมันมีจ็อกกี้ทองให้ครับแล้วก็stat ดีมากๆ ตัวหนาด้วยแย่งบอลเก่งครับ ตัวที่น่าสนใจนี่ครับเมนดี้เมนดี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งในตัวนี้แล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่าเก่งขนาดไหนนะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยผมพูดตรงๆว่าค่อนข้างเฉยๆเลยครับคือเอาจริงๆนะส่วนใหญ่กากด้วยต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่กากเลยเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่พวกนี้ลงมาส่วนใหญ่กากเลยครับทิมเบอร์นี่ก็เอาจริงๆก็ดูไม่ดีเลยครับผมสาลิบาทองก็ใกล้เคียงนะแล้วก็ฮอยลุนเนี่ยเอาจริงๆฮอยลุนเนี่ยถือว่าพอได้ความเร็ว เก้าสิบ finishing แปดสิบแปด ได้ finesse ทองอันนี้ดีครับ finesse ทองเนี่ยดีถึงแม้จะเพิ่งโดน nerf มาแต่ก็ยังเรียกว่าใช้งานได้อยู่แต่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบโคตรโกงอะไรแล้วแต่ปัญหาของฮอยลุนคือ long shot กับค่า curve มันน้อยครับยิงลูกปั่นมันจะไม่ค่อยโค้งแต่ว่ายิงในกรอบเนี่ยโอเคก็คือพอใช้ได้พอใช้ได้สำหรับฮอยลุนซาเน่อย่างนี้พอใช้ได้ครับผมนะทูรามอย่างนี้พอใช้ได้ นะก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของไอคอนเนี่ยมันก็มีหลายเวอร์ครับเนี่ยมีจะมีหลายเวอร์เห็นไหมริเวอร์เดลจะมีสองเวอร์เวอร์นี้คือกากเลยครับ weak foot สองส่วนเวอร์นี้คือเทพเลยแม่ง weak foot สี่แล้วมี take diff ด้วยโคตรดีเลยครับตัวนี้โคตรดีมอลดินี่นี่แน่นอนครับเปลี่ยนเป็น intercept เก่งอยู่แล้วไม่ต้องสืบซีดานนี่ไม่ต้องคุยครับ พวกนี้มันของดีอยู่แล้วครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็จะมีแค่สามตัวนี้ที่โหดๆนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ promo นี้ promo นี้ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ promo นี้ก็อาจจะแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากเพราะว่ารอ promo ถัดไปนั่นก็คืออ่าในช่วงคริสต์มาสรับรองว่าเดือดแน่นอนนึกถึง Black Friday ได้เลยแบบตอน Black Friday เดือดๆมีอะไรให้ทำเยอะๆแน่นอนนะครับผมนะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์คนละทีด้วยสำหรับอัปเดตวันนี้นะครับผมนะอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิอิด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า